ชายาเรือนร้าง บทที่ 26
แม่ทัพเจิ้งแม่ทัพเฝิงนี่พวกท่านเป็นคนของเจ้าเยี่ยนไปแล้ว
เจ้าอินยังอยู่ในภาวะตะลึงงัน เขาไม่แปลกใจสักนิดที่เห็นรองแม่ทัพเมิ่ง เนื่องด้วยฝ่ายนั้นเป็นคนของเจ้าเยี่ยนอยู่ก่อนแล้ว แต่นึกไม่ถึงว่าแม่ทัพใหญ่ที่วางตัวเป็นกลางมาตลอด อย่างแม่ทัพเฝิงและแม่ทัพเจิ้งที่มีศักดิ์เป็นอดีตพ่อตาของเจ้าเหวินชางจะย้ายข้างมาทำงานให้กับเจ้าเยี่ยน ไอ้คนขาพิการไร้ประโยชน์
มิผิดพวกข้าเลือกสนับสนุนผู้ที่มีคุณสมบัติคู่ควรที่จะครอบครองบัลลังก์มังกรมากที่สุดฝ่าบาทพระองค์นี้ไม่ต่างอันใดกับทรราชขาดเขาไร้คุณธรรมลุ่มหลงในสุรานารีขูดรีดราษฎร
เป็นแม่ทัพเจิ้งที่ตะโกนออกมาด้วยความเดือดดาล เขานั้นเจ็บแค้นใจเจ้าอินชางอย่างที่สุดที่ทำลายชีวิตบุตรสาวสุดที่รักของเขา จึงประกาศก้องออกมาอย่างไม่กลัวเกรง ในเมื่อวันนี้เขาเลือกข้างแล้วก็จะขอสู้จนตัวตาย
ฮึฮ่าฮ่าฮ่าเช่นนั้นพวกเจ้าก็นับเป็นกบฏไม่ต่างจากข้าแล้วไอ้คนขาพิการที่มันเป็นหัวหน้าพวกเจ้าไปอยู่เสียที่ใดหรือจะรอให้พวกเจ้ารบชนะเสียก่อนค่อยลากขาพิการขึ้นนั่งบนบัลลังก์
เจ้าอินทั้งหัวเราะทั้งดูถูกเหยียดหยามอย่างสะใจ
ท่านอ๋องสามกำจัดทรราชและปราบกบฏทรยศแผ่นดินจะเรียกว่าเป็นกบฏได้อย่างไรศัตรูภายนอกไม่น่ากลัวเท่าศัตรูภายในอ๋องเจ็ดท่านมันสิ้นไร้ศักดิ์ศรีร่วมมือกับพวกต่างแคว้นเข้ามาทำลายแผ่นดินเกิดของตนเอง
แม่ทัพเจิ้งไม่ได้พูดถึงเรื่องขาพิการของเจ้าเยี่ยนแต่อย่างใด ประเดี๋ยวอีกฝ่ายก็จะได้เห็นความจริงด้วยตาตนเอง
ฮึวาจาสามหาวเช่นนี้สมควรตาย ทุกคนบุก
เจ้าอินบัญชาการพร้อมกับทำสัญญาณมือสั่งให้ขบวนกองทัพอาชาแนวหน้าของฝ่ายกบฏแบ่งออกเป็น3กองควบตะบึงเข้าต้านกองทัพของเจ้าเยี่ยนที่เคลื่อนพลโอบกระชับเข้ามาทั้ง3ด้านพร้อมกันด้วยความรวดเร็วคมอาวุธเงาวับสะท้อนแสงจากลูกธนูเพลิงที่ถูกระดมน้าวยิงไม่ขาดสายเสียงโห่ร้องตะโกนผสานเสียงอาวุธปะทะกันดังสนั่นหวั่นไหวทั่วสารทิศ ราวกับเสียงปีศาจร่ำไห้ทหารทั้งสองฝ่ายห้ำหั่นกันสุดกำลังผลัดกันรุกผลัดกันรับทยอยบาดเจ็บล้มตายธาราโลหิตไหลนองอาบย้อมพื้นหิมะจนเป็นสีแดงฉานน่ากลัว พระราชวังอันหรูหราวิจิตรในกาลก่อน ยามนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหาร ทุกสรรพสิ่งอยู่ในความอลหม่านพรั่นพรึง ท่ามกลางแสงธนูไฟโชติช่วง และเสียงระเบิดที่ดังอย่างต่อเนื่อง เสียงกรีดร้องตกใจ เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือที่ฟังแล้วจับใจความไม่ได้ อีกทั้งเสียงฝีเท้าคนวิ่งสับสนหาทางหลบซ่อนตัว บรรดาเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง และเหล่าสนมฝ่ายในลี้ภัยไปยังทางตอนใต้ของวังตั้งแต่เมื่อชั่วยามก่อน เหล่าขุนนางอาวุโสต่างก็วิ่งแยกย้ายหาทางหลบหนี เวลานี้เหลือเพียงเหล่าขันที นางกำนัลรับใช้ และบ่าวไพร่จากตำหนักต่างๆ วิ่งหนีเตลิดทั่วทิศ จ้าวเหวินชางถูกราชองครักษ์ทั้ง10คุ้มกันออกมาจากห้องทรงพระอักษรตำหนักชิงเทียนแล้วเช่นกัน เพื่อใช้เส้นทางลับลี้ภัยออกนอกวังหลวงโดยเร็ว ตลอดทางที่ถอยร่นสู่ทิศใต้ ขุนนางฝ่ายบุญข้างกายเขา บ้างก็หลบหนีเอาตัวรอด บ้างก็ถูกทหารกบฏที่ปีนกำแพงวังข้ามมาได้ไล่ฆ่าตาย ขุนนางฝ่ายบู๊บางคนก็พลีชีพยอมสู้เพื่อเขา จนตัวตายอยู่หน้าด่านประตูเซินอู่เหมิน บางคนก็วิ่งหนีหายจากป้อมกำแพงวังไปอยู่ที่ใดก็สุดรู้ โดยเฉพาะทหารที่เจ้าเยี่ยนส่งมาให้เขา20,000 นาย ตอนนี้เขาไม่เห็นแม้แต่เงาสักคน เสียงโห่ร้องคำรามผสานเสียงเข่นฆ่าสะเทือนฟ้าดินยังคงดังมาจากหน้าประตูเซินอู่เหมินอย่างต่อเนื่อง ราชองครักษ์ทั้ง10คุ้มกันฮ่องเต้หนีตายอย่างไม่คิดชีวิต ทว่าทันใดนั้นเอง จู่ๆก็มีบุรุษสง่างามในชุดเกราะสีเงินวาววับ ควบอาชาสีดำทมิฬมาขวางอยู่เบื้องหน้า ด้านหลังบุรุษผู้นั้นมีทหาร20,000 นายที่ละทิ้งหน้าที่จากป้อมกำแพงวัง เวลานี้พวกมันมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมด รอฟังคำสั่งจากเจ้านายเดิมของพวกมัน
เจ้าเยี่ยน ไอ้คนชั่วช้า ไอ้คนลวงโลก นี่เจ้าไม่ได้ขาพิการ เจ้าเองก็เป็นกบฏเช่นกัน เจ้าแสร้งทำตัวเป็นคนพิการมาตั้งแต่ต้น แสร้งทำเป็นหวังดี ส่งทหารในสังกัดมาให้ข้า20,000 นาย ที่แท้ก็เป็นแผนส่งทหารกบฏมาสอดแนม
เจ้าเหวินชางเบิกตาตื่นตะลึง ก่อนจะยืนชี้หน้าตวาดด่าด้วยความเดือดดาล รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเส้นเลือดในสมองตัวเองปริแตก เขาตาสว่างก็เวลานี้เอง เพิ่งรู้ว่าตนเองถูกหลอกมาตลอด เพลิงโทสะพวยพุ่ง จนแทบจะทุบอกกระทืบเท้าอยู่แล้ว
<laughs> นับว่าเสด็จพี่สุดที่รักของข้ายังไม่โง่งมจนเกินไปนัก มิผิด ข้ามิได้ขาพิการแต่อย่างใด หมอหลวงโจเป็นคนของข้า ส่วนทหาร20,000 นายที่ข้ามอบให้ ก็เพื่อให้มาประจำการ รออยู่ในวังหลวง เตรียมเปิดประตูไท่เหอเหมินให้ข้าเข้ามาอย่างไรเล่า ส่วนแม่ทัพเจิ้ง แม่ทัพเฝิง และรองแม่ทัพเมิ่ง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนของข้า พวกเขามาถึงเมืองหลวงนานแล้ว เมื่อครู่ข้าเพิ่งมีคำสั่งให้พวกเขานำทหารต่อสู้กับกองทัพของเจ้าอิน ซึ่งอีกไม่นานก็จะคว้าชัยชนะ ฮ่าฮ่าฮ่าแผนตั๊กแตนจับจักจั่นนกขมิ้นอยู่ข้างหลังของข้าเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนฮ่องเต้ผู้ขาดเขาเช่นท่านก็จากไปอย่างสงบเถอะ หลังจากนี้ข้าจะช่วยปราบกบฏเจ้าอินแทนท่านเอง
เจ้าเยี่ยนแสยะยิ้มหัวเราะออกมาด้วยความสะใจ รอบตัวของเขามีแต่กลิ่นอายของความตายและความหนาวเหน็บ ยิ่งได้เห็นอีกฝ่ายสวมฉลองพระองค์มังกรที่ยับย่นสกปรก มงกุฎมุกระย้าบนศีรษะเอียงกระเท่เร่ชวนขบขัน เจ้าเยี่ยนก็ยิ่งเหยียดยิ้มสมเพชเวทนา นี่นะหรือโอรสที่พระบิดารักและเชื่อมั่นมาตลอด แท้จริงก็แค่คนไร้ประโยชน์ผู้หนึ่งที่บังเอิญเกิดมาวาสนาดีกว่าผู้อื่นเท่านั้น
เจ้าเยี่ยน ไอ้กบฏ
เจ้าเหวินชางยังไม่ยอมจำนน เมื่อได้รู้ความจริงว่าตนเองถูกทรยศอย่างโง่งมมาตลอด ก็เจ็บปวดจนแทบกระอักเลือด
ชนะเป็นเจ้า แพ้เป็นโจร ในเมื่อหมากกระดานนี้ยังเดินไม่ถึงตาสุดท้าย จะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นผู้ชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าเอี้ยนหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะหันมาตะโกนสั่งการ
หยางเจี้ยน นำกำลัง10,000 นายไปควบคุมสถานการณ์ในวังหลวง หากเป็นคนของเจ้าอินที่ปีนกำแพงวังเข้ามาฆ่าให้หมด หากเป็นทหารหลวงถ้าไม่ยอมจำนนย้ายมายืนฝั่งเดียวกับข้าก็ให้สังหารให้หมดเช่นกัน
หลังจากรองแม่ทัพหยางเจี้ยนนำกำลังทหาร10,000 นายแยกตัวไปแล้ว เจ้าเยี่ยนพร้อมทหารที่เหลืออีก10,000 นายกระจายกำลังปิดล้อมเจ้าเหวินชางและราชองครักษ์ทั้ง10อย่างรวดเร็ว ราชองครักษ์ประจำพระองค์แต่ละรุ่นถูกฝึกมาให้คุ้มครองฮ่องเต้จนตัวตาย ดังนั้นราชองครักษ์ทั้ง10จึงล้อมวงให้ฮ่องเต้อยู่ตรงกลางกำชับดาบในมือต่อสู้สุดกำลัง เจ้าเอี้ยนไม่ได้สั่งให้ทหารเข้าต่อสู้ แต่ถือทวนควบอาชาพุ่งเข้าไปปะทะกับราชองครักษ์ทั้ง10ด้วยตนเอง แม้ฝีมือการต่อสู้ของราชองครักษ์จะเก่งกาจเพียงใด ทว่าไหนเลยจะบังอาจต่อกรกับเจ้าเยี่ยน ผู้มีวรยุทธ์สูงส่ง อีกทั้งยังผ่านสมรภูมิรบมานับไม่ถ้วน สามารถชนะศัตรู1 ต่อ 100มาแล้ว ดังนั้นราชองครักษ์เพียง10คนจะนับเป็นอะไรได้ ต่อสู้กันเพียง3กระบวนท่าก็สามารถสังหารราชองครักษ์ทั้ง10คนลงได้อย่างง่ายดาย
เอาโซ่ตรวนไปล่ามฮ่องเต้ แล้วพาตัวไปที่ตำหนักคังเฉียน
ตำหนักคังเฉียน เจ้าเหวินชางถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนเส้นใหญ่ ถูกลากตัวเข้ามายังห้องบรรทมของจางไทเฮา เมื่อเข้ามาถึงจึงเห็นว่าพระมารดาถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนขนาดใหญ่เช่นกัน นั่งอยู่บนพื้นเยียบเย็นกำลังร่ำไห้หวาดกลัว โดยมีเซี่ยซือหยงและกู้หลางยืนคุมกระหนาบสองข้าง ดวงตาของเจ้าเหวินชางเบิกกว้าง เนื้อตัวสั่นสะท้าน
เสี่ยซือยง ข้าลืมไปได้อย่างไร ว่าเจ้ามันก็เป็นคนตระกูลเสี่ย
เจ้าเหวินชางคิดไม่ถึงว่าขุนนางตัวเล็กๆที่เขามองว่าไร้ความสามารถอย่างเซี่ยซือหยงจะทำงานให้เจ้าเยี่ยนมาโดยตลอด เซี่ยซือหยงค้อมศีรษะให้อย่างมีมารยาทก่อนจะกล่าว
มิผิด ข้าเป็นคนตระกูลเซี่ย แล้วตระกูลเซี่ยก็จะไม่มีวันพ่ายแพ้
เจ้าเหวินชางเจ็บแค้นจนแทบกระอักโลหิต หันหน้ากลับมาตะโกนด่าเจ้าเยี่ยน
เจ้าเยี่ยน เจ้ามันชั่วช้าไร้คุณธรรม ปล่อยเสด็จแม่ของข้าเดี๋ยวนี้ ข้าไร้คุณธรรมเช่นนั้นหรือ <laughs> แต่ข้าคิดว่ามีคนที่ไร้คุณธรรมต่อข้าไม่น้อยเช่นกัน หากข้าไม่ทวงบัญชีแค้นคืนมาสักหน่อย คงรู้สึกผิดต่อคุณธรรมในใจตนเองยิ่งนัก
เสียงเข้มที่เอ่ยแฝงแววกระหายเลือด
วันนั้นเสด็จแม่ของข้าถูกไฟคอกสิ้นใจอยู่ในอารามหลวงอย่างทรมานเท่าใด วันนี้ ข้าจะเผาพวกเจ้าให้ตายทั้งเป็น ให้พวกเจ้าสองแม่ลูกได้ลิ้มรสความทรมานนี้ก่อนสิ้นใจเช่นกัน
พอสิ้นคำเย้ยหยัน เจ้าเยี่ยนเดินเข้าไปใช้ดาบตวัดสะบั้นเอ็นข้อมือข้อเท้าของเจ้าเหวินชางและจางไทเฮาอย่างไร้ความปราณีเพื่อป้องกันไม่ให้คิดหลบหนี ทั้งสองกรีดร้องดังลั่นด้วยความเจ็บปวดเลือดไหลนองเต็มพื้น จากนั้นเจ้าเยี่ยนก็หันไปสั่งการองครักษ์คนสนิท
กู้หลาง ราดน้ำมัน
ดวงตาของเจ้าเหวินชางและจางไทเฮาเบิกโพลงอย่างตื่นตกใจสุดขีด พยายามกระเสือกกระสนลนลานคลานมาขอร้องชีวิตครั้งสุดท้าย
เจ้าเยี่ยน ได้โปรดปล่อยข้ากับเสด็จแม่ไปเถอะ เจ้าส่งพวกเราไปอยู่ชายแดนก็ได้ แล้วข้าจะออกราชโองการสละบัลลังก์ให้เจ้า เจ้าว่าอย่างนี้ดีหรือไม่ ที่ช้างเอ๋อพูดมามิผิด เจ้าปล่อยพวกเราไปเถอะ ข้าไม่ได้ตั้งใจสังหารมารดาของเจ้าทว่าตอนนั้นดวงตาของข้ามืดบอด มีแต่ความอิจฉาริษยา แต่ว่าตอนนี้ข้าสำนึกได้แล้ว เยี่ยนเอ๋อได้โปรดปล่อยพวกเราแม่ลูกไปเถอะ
ราวกับคำร้องขอชีวิตเป็นดั่งสายลมที่พัดผ่าน เจ้าเยี่ยนไม่สนใจฟังแม้แต่นิดเดียว ทำเพียงยกยิ้มชั่วร้าย เมื่อเห็นกู้หลางนำลูกน้องอีก10 คนช่วยกันราดน้ำมันจนทั่วตำหนัก ราดรดแม้กระทั่งตามเนื้อตัวของเจ้าเหวินชางและจางไทเฮา เจ้าเยี่ยนเอื้อมมือไปรับคบไฟอันลุกโชนที่เซี่ยซือหยงยื่นส่งให้ ส่งสัญญาณบอกให้ลูกน้องทุกคนถอยออกไปรอนอกตำหนัก
ตามไปขอขมาเสด็จแม่ของข้า ที่ปรโลกเถอะ
<laughs> พูดจบ เจ้าเยี่ยนโยนคบไฟไปยังร่างที่ถูกโซ่ตรวนล่ามของไทเฮา จากนั้นเปลวไฟก็ลุกลามไปยังร่างเจ้าเหวินชางที่คลานอยู่ใกล้กัน เพลิงลุกพรึบโหมกระหน่ำทันที จากผ้าม่านลุกลามไปที่เตียง จากห้องนอนพานเผาวอดวายไปยังห้องโถง ใช้เวลาเพียงไม่นาน ตำหนักคังเฉียนก็ไม่ต่างจากทะเลเพลิง เจ้าเหวินชางและจางไทเฮาหวาดผวาตาเหลือก คลานอยู่ที่พื้น พยายามหนีตายสุดชีวิต แต่ติดตรงที่ถูกเจ้าเยี่ยนสะบั้นเส้นเอ็นข้อมือข้อเท้า อีกทั้งยังถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนขนาดใหญ่ จึงถูกไฟคลอก นอนรอความตายอยู่ตรงนั้น เปล่งเสียงร่ำไห้โหยหวนอย่างน่าเวทนา เจ้าเยี่ยนไม่หวั่นต่อไอความร้อน ยกมือขวาขึ้นกุมไปที่ไหล่ซ้ายของตน เนื้อบริเวณนั้นเป็นรอยแผลยาว เกิดจากการที่เขากระชากเนื้อตนเอง ในวันที่พระมารดาเสียชีวิตไปภายในกองเพลิง เพื่อเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความแค้นในครั้งนี้ ในที่สุดเขาก็ได้แก้แค้นให้พระมารดาได้สำเร็จ ชายหนุ่มยืนมองทั้งสอง ดิ้นทุรนทุรายอยู่ในกองเพลิง จวบจนลมหายใจสุดท้าย ด้วยแววตาคั่งแค้นคมกริบดุจใบมีด อำมหิตมืดดำจนเกินจะหยั่ง เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันสิ้นใจตายต่อหน้าเขาไปแล้วจริงๆ จากนั้นร่างสูงสง่าจึงยอมหันหลังเดินกลับออกไป พร้อมกับเสียงหัวเราะสะใจ ดังกังวานดุจเสียงปีศาจจากขุมนรก เมื่อสะสางความแค้นส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย เจ้าเยี่ยนก็ควบอาชานำกำลังทหาร10,000นายออกไปสมทบกับแม่ทัพเจิ้ง แม่ทัพเฝิง รองแม่ทัพหยางเจี้ยน และรองแม่ทัพเมิ่งที่อยู่ด้านนอกทันที ไม่ว่าทัพกบฏจู่โจมหนักหน่วงเพียงใด แต่ก็ไม่อาจผ่านด่านประตูเซินอู่เหมินเข้าไปได้ ใช้เวลาเพียง2 วัน เจ้าเยี่ยนก็สามารถขับไล่กองทัพกบฏของเจ้าอินให้ถอยร่นออกพ้นเขตประตูเมือง เจ้าอินต้านกำลังทหารของเจ้าเยี่ยนที่มีมากกว่าไม่ไหว สั่งถอยทัพกลับไปปักหลักตั้งรับอยู่ที่ค่ายทหารเมืองฉางจี ซึ่งห่างจากกำแพงเมืองวังหลวง30 ลี้ ส่วนเจ้าเยี่ยนก็สั่งให้ตั้งค่ายทหารชั่วคราวนอกกำแพงเมืองเช่นกัน เพื่อที่ในระหว่างนี้จะได้ทำการบูรณะซ่อมแซมวังหลวงและปลอบขวัญราษฎร ทัพกบฏพ่ายศึกที่ผ่านมา อีกทั้งองค์รัชทายาทเซ่าเต๋อก็ถูกลูกธนูของเจ้าเยี่ยนบาดเจ็บที่ไหล่ซ้าย และแม่ทัพกู้แห่งกองทัพปกปักทักษิณที่สนับสนุนอ๋องเจ็ดก็ถูกสังหารตายไปแล้ว ทำให้ต้องถอยกลับไปตั้งหลักที่ค่ายทหารเมืองฉางจีเป็นการเร่งด่วน เจ้าอินส่งคนไปรับตัวพระชายาเอกกับโอรสจากเมืองฟั่นหยางมาอยู่ที่เมืองฉางจีแล้วเช่นกัน ทหารของทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงต้องยุติการทำศึกไว้ชั่วคราว หากแต่ทั้งเจ้าเยี่ยนและเจ้าอินก็ยังคงปักหลักคุมเชิงกันอยู่ที่ค่ายทหารทัพของตน โดยไม่มีฝ่ายใดยอมถอดใจพ่ายแพ้ เจ้าเยี่ยนมีคำสั่งแต่งตั้งรองแม่ทัพหยางเจี้ยนและรองแม่ทัพเมิ่งขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่เทียบเท่ากับแม่ทัพเจิ้งและแม่ทัพเฝิงแล้วให้แม่ทัพใหญ่ทั้งสี่กระจายกำลังตั้งค่ายประจำการดูแลประตูเมืองซ่างจิ่งทั้งสี่ทิศเร่งซ่อมแซมประตูเมืองกำแพงเมืองบูรณะพระราชวังแล้วสั่งให้นำเสบียงคลังมหาศาลที่ได้กักตุนเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้แจกจ่ายให้เหล่าทหารและชาวเมืองทั้งที่อพยพลี้ภัยไปอยู่ที่เมืองจินโซและชาวเมืองที่ลี้ภัยออกไปไม่ทันจนต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวง อีกทั้งส่งคณะแพทย์หลวงออกตรวจรักษาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากศึกในครั้งนี้โดยมีคำสั่งห้ามออกจากเคหสถานโดยเด็ดขาดถูกผ่อนปรนเหลือเพียงห้ามออกจากเคหสถานยามวิกาลเนื่องจากภาวะสงครามยังไม่สิ้นสุดอย่างแท้จริงศึกกบฏชิงบัลลังก์และการสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ข้ามช่วงเวลาปีใหม่พอดีผู้คนล้วนแต่อยู่ในความทุกข์โศกหรือไม่ก็อกสั่นขวัญผวาไม่มีแก่ใจจัดงานเฉลิมฉลองดังนั้นเทศกาลปีใหม่ในปีนี้จึงผ่านพ้นไปอย่างเงียบเหงาหดหู่ใจศึกในครั้งนี้ถูกโจษจันไปทั่วแดนราษฎรแคว้นเจ้าต่างรู้เพียงว่าอ๋องเจ็ดเจ้าอินสมคบกับองค์รัชทายาทแคว้นฉินก่อกบฏทำลายเมืองซ่างจิงจนพังพินาศเผาวังหลวงฮ่องเต้และไทเฮาติดอยู่ในตำหนักถูกเผาทั้งเป็นสวรรคตไปอย่างอเนจอนาถดีที่สวรรค์ส่งอ๋องสามเจ้าเยี่ยนที่เชี่ยวชาญการศึกมากอบกู้สถานการณ์เอาไว้ได้ทันแม้อ๋องสามจะมีอาการบาดเจ็บที่ขาอยู่บ้างแต่ด้วยสายเลือดราชวงศ์อันเข้มข้นทำให้ต้องกัดฟันอดทนต่ออาการบาดเจ็บออกมาต่อต้านกองทัพกบฏจนสามารถรักษาเมืองหลวงเอาไว้ได้โดยทุกคนหารู้ไม่ว่าคนต้นเรื่องที่กระจายข่าวนี้ก็คือหน่วยข่าวของเซี่ยซือหยงนั่นเอง เหล่าราษฎรต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในคุณความดีอันยิ่งใหญ่ของท่านอ๋องสามสำคัญยิ่งว่าแว่นแคว้นไม่อาจไร้โอรสสวรรค์ได้จึงรวมตัวกันเสนอให้อ๋องสามขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้องค์ต่อไปบรรดาขุนนางและทหารที่รู้ทิศทางลมเป็นอย่างดีในเมื่ออดีตฮ่องเต้สวรรคตไปแล้วเวลานี้ก็ไม่มีผู้ใดเหมาะสมเท่าอ๋องสามอีกแล้วจึงนำเรื่องนี้ร่างเป็นฎีกาถวายให้ท่านอ๋องสามพิจารณาเจ้าเยี่ยนอ่านฎีกาเสร็จพูดเพียงประโยคเดียวว่าตนเองจะยังไม่ขึ้นครองราชย์จนกว่าจะปราบกองทัพกบฏให้สิ้นซากดังนั้นเหล่าขุนนางจึงระงับเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเจ้าเยี่ยนใช้ตำหนักของเซี่ยไท่เฟยพระมารดาเป็นสถานที่บัญชาการชั่วคราวแม้ตำหนักหลังนี้จะอยู่เขตฝ่ายในทว่ายามนี้ฝ่ายในไม่มีแม้สตรีสักคนเหล่าสนมชายาของอดีตฮ่องเต้หากรอดชีวิตมาได้เจ้าเยี่ยนล้วนส่งไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่อารามหลวงนอกเมืองทั้งหมด
กู้หลาง วันนี้ให้คนไปพาตัวองค์หญิงจิ่วเหยาย้ายเข้ามาพำนักที่วังหลวง หากองค์หญิงถามก็บอกว่าข้าเตรียมจะสถาปนาแต่งตั้งนางให้เป็นฮองเฮา
เจ้าเยี่ยนสั่งการลูกน้อง มุมปากได้รูปคลี่ยิ้มอย่างประหลาด แววตาล้ำลึกยากจะคาดเดา แต่แฝงประกายอาฆาตชัดเจน ฮึ เขาจะแต่งตั้งสตรีแพศยามากเล่ห์ขึ้นเป็นฮองเฮาได้อย่างไร ที่เขาสั่งให้พาตัวมา ก็เพื่อจับนางเป็นตัวประกันต่างหากเล่า กู้หลางออกไปแล้ว เจ้าเยี่ยนหันมาวางแผนการบูรณะเมืองหลวงกับเซี่ยซือหยงต่อ ทั้งสองหารือกันไปได้ราวครึ่งชั่วยาม ฉีกงกงที่ถูกรับตัวเข้ามาอยู่ในวังหลวงตั้งแต่เมื่อ5 วันก่อน เดินซอยเท้าหน้าตาตื่นเข้ามารายงาน
เรียนท่านอ๋อง ไปหูองครักษ์ที่ท่านอ๋องมีคำสั่งให้ไปสืบข่าวพระชายากลับมาถึงแล้วพะยะค่ะ ท่านอ๋องจะให้เข้าพบเลยหรือไม่
เจ้าเยี่ยนขมวดคิ้ว ทวนความจำเล็กน้อย เขามัวแต่ทำศึก จนลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท เขาส่งไปหูไปลั่วหลางตั้งนานแล้ว จนเวลาผ่านไปเกือบ3 เดือน เพิ่งจะกลับมารายงานเขา
ให้เข้ามาได้
เมื่อได้รับอนุญาต ไปหูองครักษ์รูปร่างใหญ่ จึงก้าวเข้ามาทำความเคารพด้วยความนอบน้อม
เหตุใดจึงเพิ่งกลับมารายงาน
เจ้าเยี่ยนถามน้ำเสียงดุกระด้าง
เรียนท่านอ๋อง กระหม่อมกลับมาถึงเขตชานเมืองหลวงตั้งแต่เมื่อ2 เดือนก่อนแล้วพะยะค่ะ แต่ยามนั้นเมื่อมาถึงเกิดศึกกบฏอ๋องเจ็ดขึ้นเสียก่อน กระหม่อมบุกเข้ามาไม่ได้ทำให้ต้องติดค้างอยู่ที่นั่นพะยะค่ะ
เจ้าเยี่ยนพยักหน้าให้เล็กน้อย เหตุผลนี้พอฟังขึ้นอยู่บ้าง เขาจึงไม่ติดใจเอาความอีก
แล้วพระชายาอยู่ที่ลั่วหลางเป็นอย่างไรบ้าง
เมื่อเอ่ยถามถึงภรรยา ใบหน้าหล่อเหลาดุจภูตพราย ระบายยิ้มอบอุ่นออกมาอย่างไม่รู้ตัว
พระชายาหาได้พำนักอยู่ที่ลั่วหลาง แต่ปลงผมออกบวชอยู่ที่อารามชีเขาหว่านซานพะยะค่ะ ฮะ เจ้าว่าอะไรนะ
เจ้าเยี่ยนตกใจจนผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้ น้ำเสียงแข็งเกร็งและกระตุกเป็นช่วงๆ เฉกเช่นสายพิณที่กำลังจะขาดสะบั้น หลังฟังรายงานจากลูกน้องอย่างละเอียดแล้ว เจ้าเยี่ยนร้อนใจจนทนไม่ไหว ตัดสินใจเดินทางไปหาหลี่เฟิ่งเฟยที่อารามชี โดยอาศัยช่วงพักรบ ซึ่งกองทัพของอีกฝ่ายเสียหายอย่างหนัก ทำให้2 เดือนที่ผ่านมายังคงคุมเชิงกันอยู่อย่างนิ่งสงบ จึงหวังจะใช้ช่วงโอกาสนี้แอบลอบออกไป โดยกำชับสั่งแม่ทัพทั้งสี่เอาไว้เรียบร้อย แต่ถึงกระนั้นกว่าเจ้าเยี่ยนจะเดินทางมาถึงเมืองลั่วหลาง ก็เป็นวันที่30 เดือน 2ไปแล้ว เขาหวั่นซานเป็นเทือกเขาสูงใหญ่ในอำเภออู่เซียง ซึ่งเป็นอำเภอในเขตความดูแลรับผิดชอบของหลี่ลู่ถิง อยู่ห่างจากตัวเมืองไปประมาณ5 ลี้ บนยอดเขาฝั่งบูรพาเป็นที่ตั้งของวัดหวั่นซาน อันเป็นวัดขนาดใหญ่ประจำอำเภอ มีชาวเมืองขึ้นมาทำบุญมิได้ขาด จึงคึกคักอย่างยิ่ง ผิดกับฝั่งประจิมที่เป็นที่ตั้งของอารามชีขนาดเล็ก มีนักบวชหญิงพำนักอยู่ที่นี่เพียงไม่กี่รูปเท่านั้น เจ้าเยี่ยนควบอาชาผ่านเส้นทางทุรกันดารมาถึงบนยอดเขาหวั่นซานในช่วงดวงอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นเหนือแนวเขาพอดี ทำให้มีแสงสว่างรำไรท่ามกลางไอหมอกสีขาวปกคลุม เมื่อมาถึงลานกว้างทางเข้าอารามชี เจ้าเยี่ยนตวัดตัวลงจากหลังม้า ผูกเชือกไว้กับต้นไม้บริเวณนั้น กำชับเสื้อคลุมขนสัตว์สีดำทะมึนที่สวมอยู่ให้แน่นขึ้น เนื่องจากอากาศบนยอดเขาหนาวเย็นจับใจ
ตัวอารามอยู่ด้านบน พวกเรารีบขึ้นไปกันเถิด
เซี่ยซือหยงกล่าวพร้อมกับควันไอเย็นที่พวยพุ่งออกจากปาก เขาขอติดตามมาในครั้งนี้ด้วย หลังจากที่ฟังองครักษ์ไปหู่มารายงานเรื่องพระชายาปลงผมออกบวชในวันนั้น ท่านอ๋องตกใจจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ พอหายตกใจก็ทำท่าเหมือนอยากจะฆ่าคนเสียให้ได้ จึงตัดสินใจจะเดินทางมารับตัวพระชายากลับวังด้วยตัวเอง ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ